กรรมที่เกิดจากการโกงกินเงินหลวง ถาม ขออารัมภบทนิดหนึ่งนะเจ้าคะ คือมีลูกศิษย์ที่เคยมาเรียนพิเศษนะเจ้าค่ะ เวลามาเรียนก็มาปฏิบัติมานั่งสมาธิกันอยู่ที่บ้าน พ่อเป็นอาจารย์อยู่เจ้าค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ไปจบมหาลัยอายุเขาประมาณ 24-25 หลังจากจบมาเขาไปทำกรรมหนักมากเจ้าคะ ตอบ กรรมอะไรหรือ จุด จุด แบกช้าง ถาม ไม่ใช่เจ้าค่ะเขาโกงกินในลักษณะประมูลงานของราชการแล้วก็โกงกินกัน เขาสามารถมีเงิน จากไม่มีเงินเลยนะเจ้าค่ะจากอายุ 24 ปีสมารถมีเงินเป็น 100 ล้านบาทภายในอายุ 28 ปี ตอบ แสดงว่าเป็นคนเก่ง ถาม เขาเก่งมากเลยเจ้าค่ะแต่ว่าเก่งในทางขี้โกงทีนี้เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้ว เขาขับรถเบนซ์สีแดงวิ่งสวนประสานงารถ10 ล้อเจ้าค่ะตายคาที่ทั้งตัวเขาและภรรยาและคนในรถอีก1คน ตอนนั้นเราเองก็ไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้น แต่ว่าดวงวิญญาณของเขาเจ้าค่ะที่เสียชีวิตตายโหงอยู่นะ จุดที่เกิดเหตุเขามาหาในสภาพศพที่เละเขาตายในสภาพศพยังไงเขาก็มาหาในสภาพเป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะ ทีนี้เขาจะมาให้เราช่วยพอเราจะเริ่มสวดให้เขานะเจ้าคะ พวกเจ้ากรรมนายเวรเขามาเป็นหมื่นเลย ล้อมตัวเขาจนตัวเองต้องถอยมาตั้งหลักพอเราหันหน้าเข้าไปมอง พวกเจ้ากรรมนายเวรก็หันหน้าเขียวปัดไปหมดเลย ก็เลยต้องถอยมาตั้งหลักไม่รู้จะทำอย่างไรดี ตอบ ไม่ต้องทำเพราะว่าบางคนนี่เอาเป็นแค่ตัวอย่างนะเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสาร นั่นผ่านพระพุทธเจ้ามาตั้งกี่องค์ ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้านามว่าปทุมุตระ 91 กับเต็มๆ กว่าจะมาถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีนามว่าโคตมะแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง คือผู้ที่ทำบุญร่วมกันมาคือพระเจ้าพิมพิสารที่เคยทำบุญร่วมกันมาในชาตินั้น มาถวายเวฬุวันมหาวิหาร และอุทิศส่วนกุศลให้ถึงได้รับพระพุทธเจ้าตั้ง 5-6 องค์ยังช่วยไม่ได้เลย ถาม ตอนนี้ก็เห็นสภาพวิญญาณเขาถูกลากลงไปที่ข้างล่างแล้วนะเจ้าคะ ก็คงต้องปล่อยไปตามสภาวะกรรมของเขาใช่ไหมเจ้าคะ ตอบ ต้องอย่างนั้นจ้ะ ถาม ก็ดูจากชะตาเขายังไม่ถึงคาดก็เลยจะถามว่านะเจ้าคะ ทำกรรมชนิดใดถึงได้ก่อกรรมทำเข็นถึงขึ้นตัดรอนชีวิตอายุขัยเขาขนาดนั้น ตอบ ตัวส่วนนี้จริงๆแล้วเรียกว่าอุปฆาตกรรมส่วนใหญ่เกิดจากกรรมในอดีตที่เคยฆ่าคนฆ่าสัตว์มาก่อน คราวนี้แทนที่จะทำความดีเพื่อหนีกรรมส่วนนี้เขาก็ไปทำแต่ในสิ่งที่ไม่ดี ในเมื่อไปทำแต่ในสิ่งที่ไม่ดีพอบุญขาดช่วงลงกรรมส่วนนี้ก็เข้าแทรกพอดี ก็เป็นอันว่าแบนคาเบน ถาม อันนี้คือกรรมของเขาโดยตรงใช่ไหมคะ ตอบ กรรมโดยตรงจะเป็นอย่างนี้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งโทษปัจจุบันคือโกงกินเงินหลวง ก็คล้ายๆกับโกงกินเงินสงฆ์ ถ้าหากว่าโกงเงินสงฆ์ลงอเวจีมหานรก พวกโกงกินเงินหลวงก็ไม่แคล้วเหมือนกัน เพราะเงินสงฆ์กับเงินหลวงมันเป็นของกลางที่จะเป็นประโยชน์แก่คนหมู่มากเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอันหนึ่งเป็นประโยชน์แก่สงฆ์หมู่มาก อีกอันหนึ่งเป็นประโยชน์แก่คนทั่วไป ลักษณะก็เลยคล้ายๆกันโทษก็หนักพอกันใครรู้ตัวรีบคายคืนมาเสียเร็วๆ ถาม แล้วอย่างพวกที่เขาไปเอาอุปกรณ์สำนักงานไปใช้เป็นของส่วนตัวอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคะ ตอบ ถ้าหากว่าจิตละเอียดเขาจะไม่ทำสนทนากับพระเล็กสุธแมมโยเดือนกันยายน 2545 ณ บ้านอนุสาวรีย์